อ่าสวัสดีครับ เอฟ ซี ตุ๊กตุ๊ก channel นะวันนี้จะพามาหา หอยที่ทะเลนะครับ หอยนางรมนะพี่น้องมาเดี๋ยวพามาดูกันนะครับ อันนี้เตรียมพร้อมมากี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ่าทีม ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะโอเค ตอนนี้กำลังหาอยู่นะครับ มา อ๋อนี่หาแสงหาแสงอยู่
มีอุปกรณ์อะไรบ้าง
อ่ะนี่นะอันนี้เป็นหอย หอยเกาะ เกาะหินนะครับ นี่ฮะนี่เจอแล้วเจอแล้วแป๊บนึงนะ นี่กล้องกล้องมาด้วยนะกล้อง อ่า นี่กำลัง
ช่วยด้วย อุ้ย
เออ เออ
ตรงนี้ใหญ่นะนะ
นี่ใหญ่นะเขาบอกใหญ่ ตอนนี้ค่ะกำลังจะ
โอ้ my god
ค้นคว้าหาอยู่นะฮะ
อุ้ย ช่วยด้วย
อันนี้เป็นหอยนางรมนะครับ ไม่รู้ว่ามันไปอยู่ในหินได้ไงนะ ดูนะ นี่เจอแล้วพี่น้องกล้องซูมเข้าไปกล้องโอ้โหเจอแล้วนี่นะครับมีเนื้อด้วยนะพี่น้อง ดูนะโอ้โหสวยมากเลย อือ นี่นะ ตอนนี้ ตอนนี้อ่าทีมค้นค้นคว้า ค้นหาหอยนะกำลัง แงะอยู่นะพี่น้อง ดูนะครับนี่ ได้มาแล้วครับเห็นไหมนะเห็นไหม โหสุดยอดครับผม
นี่ตัวใหญ่เลยนะ
ไม่ไม่ทราบว่าเหนื่อยไหมครับอ่า
ไม่เหนื่อยค่ะเจ็บมือค่ะ
นักหาหอย <laughs> เจ็บมือ
นี่วะ
นักหาหอยเจ็บมือครับผม โอ้ อันนี้เป็นเป็นเมนูเด็ดเลยนะครับ ที่รูๆนะครับ นี่นะเราเราต้องตีตีนะตีให้กระดองหอยมันแตกนะ เอาเคาะเคาะ โอเค นี่พี่น้องดูฮะกล้องดูฮะโอ้โห นี่นะครับ แซบนะครับพี่น้องแซบนะแบบนี้นะ แซบจริงๆนะครับต้องรอดูนะ รอดูรอดูทีมค้นคว้าผมมานะ นี่ได้แล้วโอ้โหแซบเลยแบบเนี้ย โอเคนะครับอ่ะ
มาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยว
มาตุกลอง
เดี๋ยวทำทำทำบ้างอ่ะ ถือไม้นะ โอเคอ่ะตอนไหนดี
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ตอนตอนนี้นะตอนนี้นะเหมือนว่ามันจะมีเยอะนะฮะ
เฮ้ยน้าตุ๊กลองมาแทงตา
อืม นี่
อ้าวอุ้ยทำไมง่าย
นี่
โคตร easy นึกว่าวัว
จังอ่ะ
นี่นะ นี่ดูนะนี่ นี
อืม่
แล้วก็แกะได้เลยนะ เอฟ ซี ดูนะ นี่แล้วก็แกะได้เลย
คุณทำกินสดให้ดูหน่อย
นี่นะอ้าวเก็บเอา
เออ มุนเบิดแล้ว
กินได้เลย
โอ้โห
นี่นะ เป็นหอยนะนี่นี่
เอา
นี่
เออ
นี่นะ
เอาคือ
ดูนะนี่
ก็เอาดากมันขอก่อนอีก เมียน
เอออะไรคือดาก
ดาบ
เอฟ ซี ต้องเข้าใจนะครับดากนี่ก็คือว่าก้นนะครับไม่ใช่ตูดเออ
เอา
นี่นะนี่ ดูเลยนะแกะง่ายๆเลยนะเนี่ย นี่นะครับ นี่ อ่า ของแซบนะครับของแซบอืม แซบๆเลยนะ ดูนะนี่ นี่นะอันนี้เป็นหอยหอยนางรมนะฮะแต่ไม่รู้ว่ามันมาอยู่ได้ไงนะเดี๋ยวดูนะ
แล้วตุ๊ก จมมัน อาคิด จมมัน
ดูนะ เอฟ ซี นะ ดูนะอันนี้เป็นการค้นคว้านะครับเหมือนด็อกเตอร์นะ โอ้โห
ค้นพบ
นี่นะดูนะ เอฟ ซี ดู นี่
หาแต่ตัวเล็กๆเลย
นี่ นี่นะมันเป็นอย่างนี้
ว้ายว่าจะตุ๊กไม่ได้แล้ว
อ่านี่ไม่ได้แล้วนะเขาบอกไม่ได้ มันเล็กเกินนะเราต้องหาตัวใหญ่ๆ
หาที่ใหม่ หาที่ไหน เดี๋ยวหา
เหมือนว่ามีคนมาหาไปเยอะแล้วนะเนี่ย ตอนนี้น้ำก็กำลังจะขึ้นด้วยนะ อืม เหมือนจะมีชาวบ้านเขามาเก็บไปเยอะแล้วอะเอานี่
โอ้
เก็บมาเลย
เอาถือก่อน
<laughs> โดนทิ้งหมดแล้ว อ่ะ
เอาเฮ็ดจังได๋ละบัดนี้
เอาเก็บเอาเก็บเอา
เอา
โอ้ย ตัวใหญ่เริ่มแล้วนี่นะ
โอ้ย
นี่นะ
ตุ๊กอะไร
เอาเอาเอาไม่อ่ะ
อันนี้เฉาะๆมัน
นี่นะ
ว่าจังได
นี่นะตอนนี้สาวสวยกำลังเอาหอย ออกจากหินนะฮะ ดูนะ นี่ ตัวเบิ่มเลยนะเห็นไหม เบิ่มเลยนะ แซ่บๆเลยครับพี่น้อง โอเคนะครับพี่น้องแซ่บอีหลี โอเคนะวันนี้ก็พามาหาหอยง่ายๆเลยนะครับ ข้างทะเลนะครับนี่ครับตามโขดหินนะครับแซ่บๆเลยครับเอาไปกับแก้มนะครับพี่น้องโอเคนะครับยังไงฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ